สวัสดีครับทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับ เราอยู่กันกับ State of Survival อีกแล้วนะทุกคนนะ กำลังเพลินๆกำลังเพลินๆนะทุกคนนะอย่าเพิ่งเบื่อกัน หรือใครมาลองเล่นนี่ก็ ผมบอกเลยอะว่าเพลินอะเพลินอะแต่ว่ามันกินเวลาชีวิตมากเลยนะผมบอกเลยนะ ทีนี้เรามาดูวิธีการนะครับเก็บสะสมนะ พวกทรัพยากรพวกนี้ครับมะเขือเทศเหล็กไม้อะไรพวกนี้นะครับ อย่างแรกอะตอนเราเล่นใหม่ครับมันจะมีให้เราสะสมจริงๆก็คือนี่ครับ ก็คือไม้นะแล้วก็ มะเขือเทศครับซึ่งเราก็สะสมได้โดยการสร้างฟาร์มขึ้นมาแบบนี้เนาะแล้วมันก็จะผลิตขึ้นมาให้เราเรื่อยๆครับเนี่ยพอเรากด collect ตรงนี้นะเดี๋ยวพอมันมี collect ตรงนี้ปุ๊บเราก็จะได้มาครับแต่มันได้แบบ โลกละนิดๆหน่อยๆครับหลักร้อยอ่ะมันน้อยมากนะ ทีนี้เวลาเราต้องการใช้จริงๆมันใช้เยอะครับใช้เยอะมากในการอัปเกรดพวกโรงงานหรือว่าสร้างคนสร้างกองทัพนะ วิธีการหาก็คือ เราต้องนี่ครับ ออกมาที่แผนที่โลกแบบนี้นะแล้วพยายามควานหาครับเราต้องสร้างกองทัพเราไว้จำนวนหนึ่งก่อนนะทุกคนนะเสร็จแล้วก็ เราอาจจะใช้ search ตัวนี้ก็ได้นะทุกคนนะ search อาหารอะไรเงี้ย หรือว่า search ไม้แบบนี้นะครับมันก็จะวิ่งไปหาเลยครับเนี่ยพอผมกด search ปุ๊บมันก็จะวิ่งไปหาอยู่ตรงนี้อะไรอย่างนี้นะครับมีอยู่120,000อะไรเงี้ย เราก็จะส่งกองทัพเราเข้าไปยึดได้นะคือไม่ใช่ไปยึดหรอกไปขนมาเลยล่ะนะมันเป็นบ้านร้างแบบนี้ครับเนี่ยผมจะมาเอาบ้านหลังนี้ก่อนนะมันมีอยู่64,000ทุกคนผมก็กด สั่งครับสั่งให้ทหารผมไปเก็บเลยนะ ผมจะเอาตัวกากๆไปก่อนครับผมจะไม่เอาตัวเทพไปนะทุกคนนะ เอาแค่ตัวแบบ ขับมอไซค์ตัวนี้ไปแล้วกันตัว Angel นะครับ มันมีอยู่64,000ครับผมก็เพิ่มจำนวนเข้าไปแล้วดูตรงนี้ครับ troop load นะตัวโหลดตัวนี้ก็คือตัวที่แบบแบกของครับมันจะบอกว่าแบกของได้เท่าไหร่นะ ส่วน Troop Power นี่คือความแรงของ กองทัพที่เราส่งเข้าไปครับ เพราะว่าบางทีเราเก็บอยู่เราอาจจะโดนโจมตีก็ได้นะทุกคนนะบอกเลยนะ บางครั้งมันแบบคนมันเห็นแบบ เรากำลังเก็บอยู่นอกเขตของเราอะไรเงี้ย มันก็จะส่งกองทัพครับมาโจมตีเรานะเพราะฉะนั้นเราพยายามแบบเก็บอยู่ในเมืองของเรา เก็บอยู่ใกล้ๆฐานหน่อยครับให้มันแบบไปใกล้ๆแล้วก็กลับมาเร็วๆครับก็จะได้เปรียบนะแบบนี้ครับผมก็จะส่งไปครับมัน64,000ใช่ไหมเราก็กะเอาครับ เนี่ยมันก็จะไปได้รอบเดียวนะแต่ว่าถ้าสมมุติเราเป็นผู้เล่นใหม่ครับทุกคนครับกองทัพเรายังไม่เยอะขนาดนี้นะบางทีมันอาจจะโหลดได้แค่ทีละ 10,000 20,000 น่ะ แล้วก็ให้ไปโหลดไปก่อนครับก็ไปหลายๆเที่ยวอ่ะไปกลับหลายๆเที่ยวครับแต่อย่างนี้กองทัพผมใหญ่ละผมก็ส่งไปประมาณนี้ครับเก็บรถเที่ยวเดียวได้เลยนะผมก็ส่งไปเลยครับ เนี่ย มันก็จะออกเดินทางไปครับเห็นไหมเดี๋ยวมันก็จะไปขนมาครับ แต่มันใช้เวลานะ มันใช้เวลาในการขนครับทุกคนครับ นี่แค่เดินไปนี่ก็ใช้เวลาประมาณ1 นาทีแล้วกว่าจะไปถึงนะ อันนี้ไปเก็บอาหารนะครับ ผมก็จะพยายามดูนะ หรือบางทีเราอาจจะใช้วิธีไปโจมตีพวกซอมบี้พวกนี้ก็ได้ครับ แต่ว่ามันต้องใช้ stamina นะใช้10หนึ่งอ่ะ stamina ผมตอนนี้เหลืออยู่56ครับ บางทีเราอาจจะเอาเก็บไว้ใช้ตีบอสนะ ถ้าสมมุติผมไปโจมตีอย่างเงี้ย มันก็จะได้ของเลยนะเนี่ย ผมมีสิทธิ์ที่จะได้กระเป๋าครับ แล้วก็ได้แบบ Combat Manual นะได้ EXP ครับ แล้วก็จะได้แบบอย่างละ 25,000อะไรเงี้ย แล้วมันเร็วกว่านะทุกคน มันเร็วกว่าการแบบ ไปขนนะแต่ขนนี่มัน 60,000นะ แต่มันก็เสียเวลาครับ เนี่ยเดี๋ยวผมจะลองโจมตีให้ดูครับเนี่ย ผมก็ส่งกองทัพผมไปเลย march ไปเลยครับ นี่กองทัพเราใหญ่มากนะ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องห่วงครับว่าจะแพ้มันนะ ตอนนี้ไอ้พวกฮีโร่มันไปอยู่นี่อยู่ครับ มันไปเก็บ เห็นไหม ตรงนี้มันจะบอกครับใช้เวลา 11 นาทีอะในการเก็บครับ พวกเนี้ย 62,000เนี่ยกว่าจะหมดครับ ดูครับ แต่ถ้าเราใช้วิธีการ โจมตีพวกซอมบี้พวกนี้นะ เนี่ยมันจะตีปึ้ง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 เดี๋ยวก็ชนะแล้วครับ เรียบร้อยครับ ชนะแล้วอย่างเงี้ย เนี่ยก็ได้แล้วครับ เราก็มากดรับรางวัลในจดหมายตรงนี้นะ มันจะ report มาตรงเมลครับ แล้วก็กดเข้าเมลมาครับทุกคน แล้วก็มากด read and claim all แบบนี้ครับ เนี่ยผมก็ได้มาครับ 25,000แล้วก็ได้กระเป๋าอะไรมาอีกนะ มันก็จะเร็วกว่าครับ แต่ข้อเสียอย่างที่ผมบอกครับ มันเสีย stamina นะ บางครั้งเราต้องแบบเก็บไว้ใช้เดินเนื้อ เรื่องเดิน quest เดินอะไรด้วยนะครับ ทุกคน ก็ต้องดูให้ดีนะ หรือบางทีช่วงแรกครับ เราเปิดแผนที่ใหม่อ่ะ มันก็จะมีต้นไม้มีแบบพุ่มหญ้ามีกองขยะครับ เราก็ไปเก็บจากพวกนั้นก็จะได้เยอะพอสมควรนะ ได้เยอะพอสมควรครับ นี่ก็คือวิธีการหาทรัพยากรนะทุกคนนะ เบื้องต้นนะครับสำหรับคนที่ เล่นอยู่เป็นประจำนะ แล้วก็อย่าลืมมาฮิวตัวกองทัพเราด้วยที่เราส่งไปนะ ในโรงพยาบาลนะครับ ถ้าเราเล่นอยู่เป็นประจำเนี่ย เราไม่ได้แบบทิ้งไว้ครับ เราก็ไม่จำเป็นต้องมีพวกฟาร์มนี้เยอะๆครับ ผมบอกเลยนะ ช่วงแรกใช้วิธีแบบนี้ครับ ส่งกองกำลังไปแล้วก็ไปยึดมาครับ เน้นสร้างทหารก่อนนะ ช่วงแรกนะ พยายามมีทหารเยอะๆครับ จะได้ไปใช้ทำนั่นทำนี่ครับ อย่างตอนนี้ผมมีทหารอยู่ทั้งหมด สองกองครับ ซึ่งตอนเริ่มแรกอ่ะ เราจะมีแค่กองเดียวนะทุกคนนะ แต่ว่าพอเราอัปเกรดตัวนี้ครับ มันจะมี Research บอกตรงนี้นะ แล้วก็ ไปที่ Development นะครับ เข้ามา Development ครับ แล้วก็จะมี Leadership ตัวนี้นะ เห็นไหม เขาก็จะบอกว่ามันจะเพิ่มกองทัพเราได้อีกกองหนึ่งครับ เราก็จะสามารถมีกองทัพเพิ่มขึ้นมาเป็น2กองได้นะทุกคนนะ เข้ามาอัปเกรดตัวนี้ครับ Leadership 1 ครับ Leadership 2 นี่ต้องตรงนี้เลยนะทุกคนต้องเลเวล13 เลยครับ ถึงจะมีแบบกองกำลัง3กองนะ เนี่ยตอนนี้ผมกำลังไปเก็บอยู่1กองครับ อีกกองนึงเราก็เอาวนๆเวียนๆอยู่แถวนี้ได้ครับ หรือผมจะเอาไปเก็บอีกกองนึงก็ได้นะ นี่ครับใกล้ๆกันตรงนี้นะ ผมก็ส่งกองกำลังผมไปอีกกองนึงครับ ไปเก็บมาครับ เท่ากับว่าตอนนี้เห็นไหมมะเขือเทศผมเพิ่มขึ้นมาเป็น3ล้านแล้วครับ เพิ่มขึ้นเร็วมากนะ จากการไปแบบ ไปไล่เก็บแบบนี้นะครับ ทุกคนนะสำหรับผู้เล่นใหม่นะ โอเค เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ